วันนี้การงานของคนวันอาทิตย์มีทั้งสองรูปแบบนะครับ ทั้งความสำเร็จและความผิดหวัง แต่ภาพรวมนั้นก็จะพบกับมิตรภาพ พบกับคนช่วยเหลือ มีคน support สนับสนุนอยู่เสมอ ส่วนในมุมที่มีอุปสรรคก็ต้องปล่อยมันไป ภาพรวมทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นทีม ให้ความช่วยเหลือครอบครัว ส่วนงานเด่นวันนี้จะเป็นเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้การศาสนา เข้าวัดเข้าวา ส่วนเรื่องของการเงินนั้น วันนี้ภาพรวมแม้จะมีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่ไม่ใช่อุปสรรคครับ การเงินดีครับ ความรักมีลักษณะอารมณ์ร้อนเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับ ยังเป็นมิตรภาพที่ดีกันครับ ภาพรวมคะแนนอยู่ที่ 75% สีมงคลเสริมดวงคือสีดำ สีโทนเข้ม สีโทนชมพูนะครับ วิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงของคนวันจันทร์ ปัจจัยยารักษาโรค ปัจจัยสร้างโบสถ์สร้างวัดนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านครับ เป็นวันที่แสนดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ